สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 มหาราชผู้ยิ่งใหญ่ของอาณาจักรขอม ปราสาทตาเมือนธมไม่ได้เป็นแค่ศาสนสถานธรรมดา แต่ยังถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นอโรคยาสารหรือโรงพยาบาลและสถานพยาบาลสำหรับผู้เดินทางและผู้เจ็บป่วย บนเส้นทางหลวงโบราณของอาณาจักรขอมที่เชื่อมโยงจากเมืองพระนคร หรือนครธมไปยังเมืองพิมายในอดีต ลองจินตนาการดูสิครับ เหล่าผู้เดินทางในอดีต ไม่ว่าจะเป็นพระมหากษัตริย์ แม่ทัพ หรือนักแสวงบุญ ต่างก็ได้มาพักพิง พักผ่อน และรักษาตัวณสถานที่แห่งนี้ ก่อนที่จะเดินทางต่อไปยังจุดหมายปลายทาง สถาปัตยกรรมของปราสาทตาเมือนธมมีความโดดเด่นและงดงาม ด้วยศิลปะแบบบายน สร้างด้วยหินทรายและศิลาแลง มีปราสาทประธานสามหลัง เรียงกันในแนวเหนือ ใต้ ล้อมรอบด้วยระเบียงคด มีโคปุระ ซุ้มประตู และบรรณาลัยห้องสมุดอย่างสมบูรณ์แบบ แม้จะเหลือเพียงซากปรักหักพัง แต่โครงสร้างที่สมบูรณ์ ยังคงบ่งบอกถึงความยิ่งใหญ่ และฝีมือเชิงช่างอันน่าทึ่งของคนในอดีต